ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาอัปเดตงานอีก ครั้งเนาะครับ จากที่ห่างหายไปโดนเติบนะครับ มื้อนี้มีงานแทรกด่วนเข้ามาเป็น เครื่องคัด ข้าวปลูกครับเครื่องทำความสะอาดข้าวปลูกนะครับ เครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ ก่อนสีนะครับ ตัวนี้รุ่น พี ที สองสองอยู่ด้านในกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ตอนนี้มีงานแทรกเข้ามาคือตัว ชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกครับ ไปต่อเติม ให้ลูกค้าอยู่ ศรีสะเกษนะครับ ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าเพิ่นได้เบิ่งนำนะเพราะเริ่มเขาเริ่มลงมือเฮ็ดให้แล้วนะครับ ก็ข้างในเป็นตู้นะครับ กำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ส่วน ของคุณก็เฮ็ดตะแกรงนะครับ กำลังใส่ไม้กันอยู่นะครับ ส่วนนี้เฮ็ด เอ่อ เครื่องนกหวีดนะครับ เป็นตัวพัดลมนะครับ งานตอนนี้ก็เริ่ม ว่างแล้วครับ เริ่มบ่แม่นว่างครับโล่งแล้วนะเริ่มโล่งแล้วนะครับ พื้นที่เฮาก็เริ่มโล่งแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดหินยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ยี่สิบสี่นิ้วสีรอบเดียวนะครับ มอเตอร์ห้าแรงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นกำลังเฮ็ดเฮ็ดค้างไว้ก็เป็นรุ่น พี ที สองศูนย์สองนะครับ เป็นรุ่นที่รับความนิยม นะครับ อยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าเราสนใจอยากได้โรงสีข้าวนะครับก็กริ๊งกรางเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า ห้า ห้า นะครับ ว่าจะเป็นโรงสีขาวขาวโรงสีข้าวกล้องนะครับ ขนาดน้อยขนาดใหญ่นะครับเท่ากับรับเฮ็ดนะครับ ตามสเปคของลูกค้านะครับ บริการส่งและติดตั้งนะครับ ย้ำเบอร์โทรอีกทีหนึ่งครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า ห้า ห้า นะครับ อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า นะครับ หรือที่ inbox กันเข้ามาก็ได้นะครับเนาะ อยากเบิ่งวิดีโอก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ในช่อง YouTube นะครับ เครื่องสีข้าวปอทวีทรัพย์นะครับ ไปที่เพจก็เครื่องสีข้าวปอทวีทรัพย์นะครับ Facebook ก็ พิมพ์คำว่าเครื่องสีข้าวปอทวีทรัพย์นะครับ จะเจอนะครับ หรือว่าเข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์ คำว่าเครื่องสีข้าวปอทวีทรัพย์นะครับมันจะขึ้นมาทุกช่องทางให้เราได้เราได้เข้าไปติดตามกันได้นะครับ หากเข้าไปเบิ่งใน YouTube แล้วก็ฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะได้แจ้งเตือนวิดีโอดีๆให้เราได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ